อัปเดตความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะ เชลซีเร่งเจรจาไกลคว้าตัวซาวีซิมอนส์จากไลป์ซิกเชลซีเดินหน้าเจรจาขั้นสูงกับ RB ไลป์ซิกเพื่อคว้าตัวซาวีซิมอนมิดฟิลด์ดาวรุ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์โดยการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรกำลังคืบหน้าไปในทิศทางที่ดี จากรายงานของ Sky Sports และนักข่าวชื่อดัง Fabrizio Romano ระบุว่าดีลนี้อยู่ในสถานะ Advanced Talks หรือเจรจาขั้นสูง ซิมอนส์มีความต้องการชัดเจน ที่จะย้ายร่วมทีมของเอนโซ ไมเรสกาที่เชลซี การตกลงเงื่อนไขส่วนตัว Personal Terms ก็ใกล้จะลงตัวแล้ว แม้ยังมีรายละเอียดต้องเคลียร์ แต่แนวโน้มเป็นบวกอย่างมาก หากดีลนี้เสร็จสมบูรณ์ ซาวีซิมอนส์จะกลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญในยุคใหม่ของเชลซี ภายใต้การคุมทีมของมาเรสกาที่เน้นเกมรุกแบบไหลลื่น และสร้างทีมจากผู้เล่นอายุน้อยที่มีเทคนิคสูง บาเยิร์นเร่งคว้าลุยส์ ดิอาซนักเตะหลุดทีมสอยย้ายจริง บาเยิร์นมิวนิกยังคงพยายามในการคว้าตัวลุยส์ ดิอาซมาร่วมทีมให้ได้ หลังจากยื่นข้อเสนอรอบ 2 ให้ลิเวอร์พูลแม้ข้อเสนอแรกจะโดนปัด แต่พวกเขายังเดินหน้าต่อเต็มที่ ที่น่าสนใจคือในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดของลิเวอร์พูลดิอาซไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองทำให้กระแสย้ายทีมแรงขึ้นทันที จากรายงานของ Mirror บาเยิร์นมิวนิกยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจในการคว้าตัวลุยส์ ดิอาซจากลิเวอร์พูลบาเยิร์นมิวนิกได้ยื่นข้อเสนอรอบที่ 2 แล้ว หลังจากข้อเสนอแรกที่ 58 ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธดิอาซคือเป้าหมายหลักของบาเยิร์นในซัมเมอร์นี้ การเจรจาดำเนินโดยผู้บริหารใหญ่ของสโมสรเสือใต้ เพื่อยกระดับทีมของกอมปานี รายงานจาก FabrizioRomano สายข่าว tier หนึ่งระบุว่าดิอาซไม่มีชื่อในทีมลิเวอร์พูลชุดวันนี้ โรมาโนยืนยันว่าเขาจะย้ายแน่ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน บาเยิร์นเดินหน้าเต็มที่เพื่อปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุด ลิเวอร์พูลเร่งล่าอิซัก นักเตะปัดซาอุขอแค่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเตรียมเดินหน้าคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลโดยค่าตัวสูงถึง 130 ล้านปอนด์ โดยอาจต้องแลกกับการขาย 3 แนวรุกหลัก อย่างลุยส์ ดิอาซ ฮาวิเอเลียต และดาร์วิน นุนเยส ตามรายงานจาก Football Insider ด้านกาเบรียล อักบอลลาฮอ อดีตดาวยิงพรีเมียร์ลีกได้วิเคราะห์ผ่านรายการ Talk Sport ว่าลิเวอร์พูลสามารถระดมทุนจากการขายทั้ง 3 รายนี้ได้ทันที โดยประเมินค่าตัวของดิอาซที่ 60-70 ล้านปอนด์ เอเลียตอย่างน้อย 40 ล้านปอนด์ และนุนเยสอีก 50 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกัน FabrizioRomano ก็ยืนยันว่า อิซักได้ปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุไปแล้วเรียบร้อย พร้อมระบุชัดเจนว่าเขาต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลเท่านั้น ซึ่งถือเป็นแรงหนุนสำคัญต่อดีลนี้ อย่างไรก็ตามยังมีความกังวลจากหลายฝ่ายว่า การปล่อยผู้เล่นถึง 3 รายเพื่อแลกกับดาวยิงเพียงคนเดียว อาจทำให้ลิเวอร์พูลเสียสมดุลเชิงขุมกำลัง โดยเฉพาะหากอิซักมีปัญหาอาการบาดเจ็บซ้ำอีกในอนาคต แม้อิซักจะเป็นเป้าหมายที่ตอบโจทย์เกมรุกของลิเวอร์พูลทั้งเรื่องสไตล์และศักยภาพ แต่ดีลนี้ก็ยังต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความคุ้มค่าเชิงฟุตบอลกับความเสี่ยงด้านขุมกำลัง ว่าสุดท้ายแล้ว หงส์แดงจะเลือกแลกทุกอย่างเพื่อหัวหอกคนเดียวหรือไม่ คงต้องติดตามบทสรุปนี้กันแบบห้ามกระพริบตาในตลาดซัมเมอร์นี้